สวัสดีค่ะทุกคนเชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยดูข่าวเกี่ยวกับการพลัดตกบันไดขณะทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบของการตัดต้นไม้หรือว่าการเบียดหลอดไฟค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าหากเราไม่ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากความประมาท ความไม่ระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็ความขาดความตระหนักนะคะ เช่น การวางบันไดในพื้นที่ลาดเอียง หรือว่าการวางบันไดในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะพาไปชมการกระทำที่ไม่ปลอดภัยขณะใช้บันไดกันค่ะ ชมกันเลยค่ะ ค่ะที่เราเห็นอยู่นี้คืออะไรคะคุณเอิญ
อันนี้นะคะเป็นแบบจำลองการใช้บันไดในบนพื้นที่ต่างระดับค่ะ
แล้วมันแสดงให้เห็นถึงความอันตรายยังไงบ้างคะ
ค่ะแบบจำลองที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเห็นว่าเรามีผู้ปฏิบัติงานนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่สูงค่ะ โดยที่เราใช้บันไดเป็นตัวช่วยนะคะ ซึ่งเรามีพื้นที่บันไดวางอยู่นั้นนะคะ อยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะ ซึ่งผู้ปฏิบัติงานนะคะก็จะสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าบันไดนะคะ มีความลาดเอียงอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าผู้ปฏิบัติงานที่ทำงานอยู่บนด้านบนนะคะพลัดตกลงมาจากที่สูงค่ะ
ค่ะเราไปชมภาพช้ากันอีกครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้าพื้นที่ต่างระดับเนี่ย พนักงานจะตกจากที่สูงได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนที่ใช้บันไดนะคะ จะต้องมีความระมัดระวังอย่างมากๆค่ะ แล้วก็ไม่วางบันไดในพื้นที่ลาดเอียงค่ะ
ค่ะแล้วมันส่งผลอันตรายยังไงกับผู้ปฏิบัติงานบ้างคะคุณเอิญ
ค่ะ ผู้ปฏิบัติงานนะคะที่ตกจากบันไดจะได้รับผลกระทบนะคะ ก็คือมีอาการฟกช้ำค่ะปวดแตกนะคะ
ค่ะ
กระดูกหักหรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นที่สมองได้รับการกระทบกระเทือนเลยนะคะ
หูร้ายแรงถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นเราต้องมีความตระหนักให้มากๆนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการวางบันไดที่ถูกต้องกันค่ะ
เลย
ขั้นตอนการใช้บันไดให้ปลอดภัยนะคะ ประกอบด้วยดังนี้เลย 1 นะคะ ต้องวางบันไดบนพื้นที่เรียบเสมอกันค่ะ ไม่ควรวางบันไดในพื้นที่ที่ลาดเอียงนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตราย แล้วก็พลัดตกจากบันไดได้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรมีสิ่งกีดขวางนะคะ อยู่บนบริเวณบันไดค่ะ หรือว่ารอบๆค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ